สกายวอล์ก ทะเลหมอก Oh my god. Oh, I can see river. Oh wow. Oh. Wow. I can see the river. Oh my god. <sighs> So very good view. Very good area. Wow. You can see river.
มาคนเดียวครับ
ครับผม
อ๋อคุณอยู่ดับเบิลเลยเหรอเนี่ย คุณใจดับเบิลเลย
ข้างบนมีอะไรฮะ
ครับ
โอ้โห You can see river. แม่น้ำอะไรครับเนี่ย แม่น้ำอะไรครับ แม่น้ำอะไรพี่ตรงนี้
อ่างบางลางไหมอ่ะ
โอ้ เขื่อนบางลาง โอ้โห เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ อยู่ตามซอกเขา โอ้โห You can see the river.
โอ้ เจ้าอยากขาสั้นไหม
ไว้ปล่อยไม่ได้
หาเจ้าย่างตรงนี้เจ้าสีขาสั้น
ไปเดินไหม
โอ้ my god
เดี๋ยวแตกโบนัสไม่เอา
ค่อยบ้าง
ไปเดินไปเลย
วุ้ย
อ้าวหันมา
เอากล้องหน้า
ตัวเองลองยืนตรงกลางก่อนยืนตรงกลางก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ใกล้
โอ้ย ทำไมกล้าเดินครับ
ตอนแรกไม่กล้าค่ะ
โอ
ก้าว้แรกครับพี่น่ากลัวเดี๋ยวพอเดินไปก็จะจะจะชินเอง
ย โอ้โห
เดี๋ยว
แค่เห็นก็สั่นแล้วครับ โอ้ย
เอียงคอนิดนึง
โอ้ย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  อยากจะร้องไห้
ดูลองดูก่อน
โอ้ย
อืมได้
โอ้ยก็จะกล้าเดินแบบนี้จะกล้าเดินอยู่
ทีนี้หันกล้องหน้าให้น้อง
เดินได้ตรงเสาก่อน
เออ
หันกล้องหน้าให้น้อง
โอ้ย
หน้าโปรแกรมนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่มานี่เอากล้องนี้ถ่าย
โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ย
เดี๋ยวหน่อย
เออเตียวอ่ะ
โอ้ย โอ้โห น่ากลัวเหลือเกิน
เอาเข้ามา จับใกล้ๆเหมือนเดิมดูโบนัส
สูงครับ อืมอืม
โบนัสไปอยู่กับป๊าป๊าขับขยับเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆ
อุ้ยทำไมกล้าเดินครับ โอ้ย
เอออ่ะเอายัง
เราเราเราเดินแบบไม่มองก็ได้เนาะ
ได้พี่
หลับตาเดินอุ้ยจะกล้าไหมเนี่ย
เจ็ดวิเลยอ่ะ
เจ็ดเลยเหรอเอาใหม่เอาใหม่
นะ